ต่อจากนี้จะเป็นการบันทึกรายการวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งจะมีอยู่สองรายการนะคะ อันดับแรกเราจะมาแก้ไขและเพิ่มผังบัญชีก่อนนะคะ เราจะมาที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ แล้วมาที่ Workflow ค่ะ เราจะมาที่หัวข้อ Setup Master File นะคะ จากนั้นเราก็เลือกเมนูเพิ่มและแก้ไขผังบัญชีนะคะ เรากด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ จากนั้นตรงช่องรหัสบัญชีให้เราใส่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า นะคะ ส่วนชื่อบัญชีให้เราใส่เป็นลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ ลงมาที่ช่องหมวดบัญชีค่ะ ตัวนี้เป็นสินทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราใส่ A นะคะ จากนั้นเราก็ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ใส่รหัสต่อไปนะคะ เป็น สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะคะ ชื่อบัญชีนะคะ จะเป็นขายเชื่อประเทศจีนนะคะ ส่วนหมวดบัญชีนะคะ ตัวนี้จะอยู่หมวดรายได้ให้เราใส่ R นะคะ แล้ว เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เรากด Escape ออกนะคะ กด Yes ค่ะ กด Escape ออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นให้เรามาที่ Setup Master File อีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้เราจะมากำหนด กำหนดหน้าที่บัญชีแยกตามสภาวะนะคะ คลิกเลยค่ะ เราจะมาเพิ่มนะคะ จากนั้นให้เราใส่เป็น ศูนย์สี่ ค่ะ รหัส จากนั้นก็มาที่ชื่อสภาวการณ์นะคะ ตัวนี้ให้เราใส่ขายเชื่อประเทศจีนนะคะ จากนั้นให้เรากด เอฟ แปด ค้นหาค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะให้เราระบุบัญชีนะคะ เราจะใส่เป็นลูกหนี้การค้าค่ะ แล้วกดโอเคเลยนะคะ กดโอเคเลยนะคะ โปรแกรมก็จะมาตรงช่องลูกหนี้การค้าให้เรานะคะ จากนั้นรหัสบัญชีก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า นะคะ กด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะลิงก์มาที่ลูกหนี้การค้าประเทศจีนให้เรานะคะ จากนั้นเราก็จะมาที่ เอฟ แปด ค้นหาอีกรอบหนึ่งค่ะ เราจะใส่เป็นขายเชื่อนะคะ กดโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาที่ช่องขายเชื่อให้เรานะคะ ค้นหาให้เรา เราจะมาที่ช่องรหัสบัญชีนะคะ เราจะใส่เป็น สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะคะ กด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นเป็นชื่อบัญชีขายเชื่อประเทศจีนให้เรานะคะ จากนั้นก็ค้นหาอีกรอบหนึ่งค่ะ ต่อไปเราจะใส่เป็นชื่อของบัญชีภาษีนะคะ กดโอเคค่ะ เราจะมาใส่รหัสของภาษีกันนะคะ จะเป็น สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ นะคะ กด Enter ค่ะ ก็จะเป็นชื่อบัญชีภาษีขายนะคะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ แล้วกด Escape ออกนะคะ กด yes นะคะ แล้วก็กด escape ออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ มาที่ Workflow ค่ะ แล้วก็มาที่ Set up Master File นะคะ เราจะเลือกเป็น A ขีดเพิ่มและแก้ไขเล่มเอกสารและการเชื่อมโยงในระบบขายนะคะ คลิกเลยค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ เราจะใช้เป็น เอส ไอ นะคะ ตัวนี้แก้ไขเป็น เอส ไอ นะคะ ขออภัยค่ะ เราจะเลือกเป็น เอส ยู นะคะ ตัวนี้เราจะเลือกเป็น เอส ยู นะคะ และเป็นคลิกเลือกเลยค่ะ จากนั้นเราจะเข้ามาเพิ่มนะคะ เพิ่มรายการ เราจะใส่รหัสเล่มเอกสารค่ะ ซึ่งตัวนี้รหัสจะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ มาที่คอลัมน์ชื่อค่ะ ตัวนี้เราจะใส่เป็นขายเชือกประเทศจีนนะคะ แล้วลงมาที่บัญชีสมุดรายวันค่ะ ตัวนี้ถ้าเราจำไม่ได้ให้เราใส่จุดกด enter นะคะ เราจะเลือกเป็น เอส ดี นะคะ สมุดรายวันขายเชือก ดับเบิลคลิกค่ะ ลงมาที่สภาวการณ์การลงบัญชีนะคะ ตัวนี้ให้เราใส่จุดกด enter ค่ะ แล้วเลือกเลยนะคะ รหัส ศูนย์สี่ เป็นการขายเชือกประเทศจีน จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ กด yes เลยนะคะ จากนั้นให้เรากด escape ออกเลยค่ะ กด yes นะคะ ก็เป็นอันว่ารายการที่เราจะมาเพิ่มหรือแก้ไขก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็บันทึกรายการของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ได้เลยค่ะ กด escape ออกนะคะ กด cancel ค่ะ